Tell me all the reasons that
อายุ30กว่าคิดว่าแก่แล้วเหรอ สำหรับผม30กว่ามันเพิ่งเริ่มต้นต่างหาก เริ่มต้นลดอีโก้ตัวเองลงได้บ้าง พอที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองลงได้บ้าง พอที่จะรู้เท่าทันจิตใจตัวเองได้บ้าง พอที่จะคิดและตกผลึกแก้ไขปัญหาชีวิตตัวเองได้บ้าง พอที่จะปล่อยวางได้บ้าง และเริ่มกลับมาทบทวนตัวเองอย่างจริงจัง ว่าชีวิตจะไปยังไงต่อว่า เริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ความสุขจริงๆของเรามันคืออะไรกันแน่ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบหรอกครับ พยายามบอกกับตัวเอง เฮ้ย เวลามันมีค่ามากนะเว้ย ออกไปทำตามความฝันจริงๆจังๆสักทีเหอะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ทำอะไรแล้วชอบก็มีความสุขก็ทำไปก่อน จุดเริ่มต้นของความสำเร็จมันคือการลงมือทำนี่แหละ อาจไม่ใช่วันนี้ อาทิตย์นี้ เดือนนี้ หรือปีนี้ก็ตาม ถ้าตัวเราไม่กระจอกจนเกินไป ต้องทำได้สิว่า นั่นแหละครับ 30 กว่าในวัยของผม นอกจากงานประจำที่ทำ ก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นของตัวเองเลย เพิ่งเริ่มต้นเรียนรู้ทำความเข้าใจตัวเอง แต่ก็ยังไม่ถ่องแท้หรอกครับ และยังไม่ดีพอสำหรับผม แต่ผมก็ยังไม่ท้อนะครับ ยังคงเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา แล้ว 30 กว่าในมุมของคุณแบบไม่โกหกตัวเองล่ะครับ เป็นแบบไหน
Walked out of the door
ลองมาเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ทุกๆคืนยังมีเสียงเธอตอนนอนให้ฟัง วันนี้ฉันยังไม่พร้อมทั้งนั้น